สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวศินิสาสิงสาย
ดิฉันนางสาวสวิตรีศรีเสริม
ดิฉันนางสาวจุฬาพัฒน์ศรีเสริม
ดิฉันนางสาวสุวรรณีจันทราช
พวกเราจะมาสาธิตวิธีทิตวิธีการดึงข้อแบบผู้หญิงนะคะ
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อวัดความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อแขนค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะไปดูวิธีการปฏิบัติเลยค่ะ วิธีปฏิบัติให้ผู้ทดสอบยืนตรงบนม้ารอง แล้วคางอยู่เหนือราวเล็กน้อย จับราวในท่าคว่ำมือ มือห่างกันเท่าช่วงไหล่ และแขนงอเต็มที่
เมื่อให้สัญญาณเริ่มพร้อมกับเอาม้าออก ผู้ทดสอบต้องเกร็งข้อแขนและดึงตัวให้คางอยู่เหนือราวนานที่สุด ถ้าคางต่ำลงถึงราวให้ยุติการทดสอบ บันทึกผลเป็นวินาที
เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ